ท่านผู้ชมครับ ทุกวันนี้หลายคนอาจจะทำงานแล้วก็รอวันเกษียณอายุ แต่ก็ยังมีบางคนครับที่ถึงแม้ว่าอายุจะมากแล้ว แต่ก็ไม่เคยหยุดที่จะทำหน้าที่ที่เขารักนะครับ ช่วงเติมฝันปันน้ำใจกับบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัด หรือ BAM ปีที่ 8 วันนี้จะพาท่านไปทำความรู้จักกับคุณครูท่านหนึ่งครับ ถึงแม้ว่าท่านจะอายุ 80 กว่าแล้วนะครับ แต่ทว่าจิตวิญญาณความเป็นครูของท่านยังคงมีอยู่เต็มเปี่ยมครับ
ชื่อธีรรัตน์ชูอำนาจครับ เพื่อนครูอาสาสมัครด้วยกันเขาจะเรียกว่าครูปู่ครับ เดิมผมมีอาชีพเป็นครูครับ ชุมชนอาจจะเป็นที่อยู่ของเด็กด้อยโอกาสนะครับ การทำให้เด็กเขามีความรู้ทำให้เด็กเขาเป็นคนดี อันนี้มันฝังใจผมมานานแล้วครับผมก็เลยต้องกลับมาเป็นครูใหม่อีกทีหนึ่งเป็นครูที่ผมสมใจจริง ๆ เลยครับ คือ เป็นครูอาสาโดยที่สอนเด็กโดยไม่คิด อะไรเลย
เดี๋ยวสอนทุกอย่างเลย วันนี้นะคะก็พานักศึกษาที่คณะที่เรียนศิลปะเนี่ยแหละค่ะมาสอนเด็กๆทำการ์ดอวยพรค่ะ สิ่งที่พบก็คือว่าแบบคุณปู่ยังมีแรงที่จะทำเพื่อสังคมขนาดนี้ นักศึกษาที่มาวันนี้เองเขาก็คงจะได้เห็นเหมือนกัน ว่าเขาคงจะต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่างที่ดีกับสังคม
คือผมไม่ได้คาดหวังให้เขาเป็นเก่งทางด้านวิชาการ ผมคาดหวังอย่างเดียวให้เขาเป็นคนดี ให้มีเวลาว่างช่วยเหลือสังคม บางครั้งก็เหนื่อยเหมือนกันครับ แต่ว่าไอ้ความเหนื่อยเนี่ย มันแฝงไปด้วยความสุขนะครับ ซึ่งเกิดจากการที่ผมได้ให้เขา
และเพื่อสนับสนุนคนดีนะครับ ช่วงเติมฝันปันน้ำใจกับ BAM ปีที่ 8 จึงร่วมสมทบทุนให้ครูปู่ได้นำไปส่งต่อความสุขให้กับเด็กๆต่อไปครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมต้องการที่จะเป็นคุณครูอาสาสมัคร ก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ
อาชีพครูมีเกษียณนะแต่ครูอาชีพไม่มีคำว่าเกษียณครับทำจนกว่าที่เราจะหมดแรงเลยครับ